อาจารย์บอกเรามาตลอดนะครับว่าทำลายจำนำข้าวเนี่ยทำลายระบบการค้าข้าวที่ดำเนินมาหนึ่งร้อยปี
หนึ่งร้อยปี
ทำลายคุณภาพข้าวทั้งระบบ
ฮะ
ทั้งข้าวทั่วไปข้าวหอม
ฮะ
ข้าวนึ่งเกิดการคอร์รัปชันอย่างสมบูรณ์แบบ
ฮะ
แล้วก็แข่งกันคอร์รัปชัน
ครับ
เนื่องจากว่าคนที่ทำดีอยู่แล้วเมื่อเห็นคนอื่นที่คอร์รัปชันวิ่งใต้โต๊ะทำดีกว่าก็ทำบ้างก็เกิดกระบวนการแบบ
ใช่ครับ มันเป็นอาชญากรรมไร้เจ้าทุกข์มันมีใครเดือดร้อนอาชญากรรมไร้เจ้าทุกข์
ไร้เจ้าทุกข์ และ อาจารย์บอกว่าเป็นเป็นคอร์รัปชันนโยบายยังไงฮะ
เป็นการคอร์รัปชันทั้งในเชิงนโยบายเพราะมันทั้งระบบ
ครับ
ออกระบบทั้งระบบเนี่ยมันเปิดโอกาสให้คนสามารถทุจริตได้ทุกขั้นตอนแล้วจับไม่ได้
ไร้เจ้าทุกข์ด้วย
แล้วไร้เจ้าทุกข์ด้วย
ไม่มีใครฟ้องเหรอ
ใช่ ก็คนฟ้องคือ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 คนเสียภาษีอย่างนี้ได้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ฟ้องไม่สำเร็จ
ครับ
เพราะเผอิญโชคร้ายไปฟ้องผิดศาล
ครับ
นะฮะ
ครับ
อันนั้นก็คือปัญหาก็คือคนที่เดือดร้อนคือผู้เสียภาษี
ครับครับแล้วอาจารย์คิดว่าทางออกอาจารย์จะเป็นไงบ้างจะทำแบบนี้ได้ไหมหรือว่าของอาจารย์เองที่ได้จะทำยังไง
ครับ คือคือคือทางเราหน้าที่ของสถาบันวิจัยอย่างเราเราเราวิจัยหาข้อเท็จจริงหาผลกระทบวัดผลดีผลเสียของมัน
ครับ ครับ
นะผมถึงได้ได้บอกว่า นโยบายนี้จริงช่วยเหลือชาวนาแต่นโยบายทางการเมืองที่ดีจะต้องเป็นนโยบายที่ไม่ใช่ว่าช่วยเหลือคนกลุ่มหนึ่งแล้วไปทำร้ายคน
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่ง ครับ
ขณะนี้เห็นได้ชัดเจนว่า
ช่วยเหลือที่อาจารย์มองตลอดคือหนึ่งล้านหนึ่งล้านครัวเรือน
ช่วยเหลือชาวนาหนึ่งล้านครัวเรือนจากสี่ล้านครัวเรือนแต่กำลังทำลาย
ครับ ทั้งระบบ
อุตสาหกรรมข้าวตลาดข้าวทั้งระบบ
ครับ
แล้วอนาคตเราจะหมด
ครับ
นะฮะอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในทางการเมืองนั้นไม่ควรจะเป็นนโยบายที่ดี
ทางออกอาจารย์คืออะไร
นะ ควรจะต้องปรับทั้งออกที่ที่มีการพูดกันอยู่เป็นประจำถ้าระยะสั้นเวลานี้เนี่ยเรื่องการขายข้าว
ครับ
เพราะมีมีมีข้าวอยู่จำนวนมาก
ครับ
ทำไมรัฐบาลไม่ขายข้าวผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้า
ครับ
ซึ่งเป็นระบบที่คนซื้อจะรู้ว่าข้าวมีคุณภาพเท่าไหร่
ครับ
แล้วเป็นระบบที่มีคนซื้อเข้ามาแข่งกันเยอะ
ครับ
รัฐบาลก็จะได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าคำถามรัฐบาลกลัวว่าไม่มีข้าวคุณภาพดีมาขาย
ใช่เพราะตลาดล่วงหน้าเขาจะมี
เพราะตลาดล่วงหน้าเนี่ยตอนสมัยรัฐบาลสุรยุทธ์เนี่ยเขาทำคุณภาพชัดเจนคนซื้อรู้ว่าคุณภาพเท่าไหร่แต่ตอนประมูลข้าวของรัฐบาลเนี่ย
คุณภาพชัดเจน ครับ
ไม่มีใครกล้าประมูลเพราะว่าต้องมีเงื่อนไขการประมูลว่าประมูลตามต้องรับซื้อตามสภาพประมูลได้แล้วข้าวในโกดังเป็นอย่างไรต้องรับซื้อในราในราคาที่ประมูลได้ทั้งหมด
ครับ อาจารย์เลยตั้งข้อสังเกตว่าที่ไม่ทำทางนี้เพราะอาจจะไม่มีคุณภาพแบบนั้น
ผมตั้งข้อสังเกตว่าผมกลัวว่าถ้าเอาข้าวออกมาลื้อข้าวออกมาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วมากำมาคัดเกรดเนี่ยมันจะไม่เหลือข้าวที่มีคุณภาพผมกลัวว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าแล้วจริงๆถ้าทำอย่างนั้นประชาชนประเทศได้ประโยชน์
ครับ คุณภาพ ครับ ครับ ครับ
ขายได้ราคาสูงสุด
ครับ
แล้วก็มีการแข่งขันกันเต็มที่เพราะครั้งที่แล้วพิสูจน์แล้ว นะฮะนั่นคือระยะสั้น
ระยะสั้นทำแบบนี้
ระยะสั้นระยะยาวเนี่ยผมก็ยังอยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือชาวนา
ครับ
นะฮะแล้วก็เน้นกลุ่มชาวนาที่ยากจน
ครับ
นะแล้วให้มันทั่วถึงเพราะฉะนั้นไม่ใช่ช่วยเหลือชาวนาที่ร่ำรวยเพียงหนึ่งล้านครัวเรือนควรจะเน้นการช่วยเหลือชาวนาที่ยากจน
ครับ ทำยังไงอาจารย์
สี่ล้านครัวเรือน
ครับ
ก็มันมีวิธีการคือไม่อยากจะคือนโยบายของเก่าที่รัฐบาลชุดที่แล้วทำรัฐบาลชุดนี้ไม่ชอบ
ประกัน ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
รัฐบาลก็จ่ายส่วน จ่ายชดเชยรายจ่ายให้กับเกษตรกรเนี่ยฮะ
ครับ
รายจ่ายให้กับเกษตรกรที่ยากจนครัวเรือนหนึ่งจะจ่ายเท่าไหร่ก็คำนวณได้ว่าครัวเรือนเกษตรกรที่ยากจนเนี่ยครัวเรือนหนึ่งเท่าไหร่แล้วไม่ใช่เฉพาะครัวเรือนชาวนา
ครับ ครับ
ครัวเรือนเกษตรกรทุกประเภท
ครับ
ยกเลิกการจำนำที่รัฐบาลซื้อข้าวเข้ามาแล้วซื้อมันสำปะหลังซื้อข้าวโพดซื้ออะไรต่างๆเข้ามาแล้วมาเก็บไว้ในคลังแล้วต้องจ้างคนน้นทำคนนี้ทำเนี่ยเลิกซะอย่าไปยุ่งกับการค้าปล่อยให้เอกชนเข้าค้าขาย
ครับ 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 ครับ
แล้วรัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกรจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคา
ครับ
นะฮะ จดทะเบียนเกษตรกรก็จดแล้ว
ครับ
ก็รู้ว่าเกษตรกรมีที่ดินเท่าไหร่มีผลผลิตเท่าไหร่
มีลงบัญชีทะเบียนเรียบร้อยครับ ครับ
ก็ก็ช่วยเป็นเป็นส่วนต่างรายจ่ายเลย
ครับ
ครัวเรือนหนึ่งเนี่ยที่ยากจนจะช่วยกันครัวเรือนหนึ่งกี่บาท
ครับ
ก็ให้ไปเลย
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์โอนผ่านธกสก็จะตกกับเกษตรกรทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการรั่วไหลไม่มีการทุจริต
ครับ
นะฮะไม่มีเงินที่ไปแจกให้ พวกพ่อค้าพวกอะไรต่างๆที่ที่ฐานะดี
ครับ ครับ
ไม่สร้างความเสียหายให้กับระบบ
ครับ
การค้าข้าวไทย
ครับ
ทำไมไม่ทำอย่างนี้อันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆก็ทำได้
ครับ แต่รัฐบาลนี้บอกว่าของรัฐบาลที่แล้วก็มีรั่วไหลมีทุจริตเหมือนกัน
มีครับ
ครับ
มีครับแต่มีทุจริตก็คือเรื่องการจดทะเบียนก็เหมือนรัฐบาลชุดนี้แต่มีแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แต่มันไม่มีการทุจริตในระดับการในระดับโรงสีในระดับ
เป็น
โกดังกลางอะไรต่างๆ
ครับ
มันไม่มีเรื่องนั้นครับ
ครับครับครับก็เห็นอาจารย์บอกของอาจารย์เองไม่ได้เลือกทำวิธีการของนิด้าเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงนายกหรือว่าเขียนจดหมายเปิดเปิดผนึก บอกอะไรฮะบอกอะไรประชาชน
คือคือ
ได้ส่งนายกไหมฮะ
สถาบันไม่ไม่ไม่ได้ส่ง
ครับ
เราอยากจะบอกพูดกับประชาชนพูดกับนักการเมืองทั้งหมดสสทั้งหมดโดยผ่านสื่อ
ครับ ครับ
นะฮะนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองเราต้องการส่งสัญญาณว่าสถาบันเป็นสถาบันวิจัยนะฮะที่ให้ข้อเท็จจริงกับสังคมทั้งด้านบวกด้านลบเราไม่ได้เป็นศัตรูกับรัฐบาล
ครับ อ่า
และไม่เคยเป็นศัตรูกับรัฐบาล
ไม่เคยเลยฮะ
นะเราเราวิจารณ์รัฐบาลไม่ได้แปลว่าเป็นศัตรู
ครับ
นะฮะเราแต่เราก็จะให้ข้อเสนอแนะด้วย
ครับ
เราวิจารณ์ว่าข้อนโยบายนี้ไม่ดีมีผลกระทบทางลบทางบวกอย่างนี้
ครับ
ควรจะแก้ไขดังต่อไปนี้
ครับ
นะฮะเราหลายครั้งเราก็ต้องพูดแรงๆ
บอกเราบอกให้เลิกไหมในจดหมายเปิดผนึกเราบอกคนเลิกยกเลิก
หลาย นะ ก็คือจริงๆเราต้องการให้เลิก
ให้เลิกครับ
ผมผมผมคิดว่าเป็นวิธีที่ชะงัดที่สุดที่จะป้องกันการทุจริตลดความเสียหายคือขจัดความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วไปหาวิธีการช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
เช่นการจะจ่ายคูปองช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยรัฐบาลชุดนี้เคยพูดนะฮะ
ครับ
ว่าจะจ่าย ให้ให้คูปอง
อ๋อใช่ครับ
กับกับคนจน
ครับ
ทำไมไม่ใช้นโยบายนี้เป็นนโยบายที่ถ้าถ้ารัฐบาลทำเนี่ยผมคิดว่าสถาบันก็ผมเองในฐานะส่วนตัวก็จะสนับสนุน
ไม่ค้านเลยอาจารย์ ครับ
นะเพราะว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือคนยากจน
ครับ
มีแต่ว่าวิธีการช่วยเหลือ
ครับ
มันจะต้องมันจะต้องแยกแยะ
ครับ
ว่ามีคนที่ยากจนที่ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้
ครับ
ตรงนี้ต้องใช้วิธีสังคมสงเคราะห์
ครับ
แต่คนยากจนที่อีกส่วนหนึ่งที่ยังมีความรู้ความสามารถเราช่วยให้เขาลุกขึ้นมายืนได้
ครับ
ช่วยชั่วคราวเพื่อให้เขามีความสามารถช่วยสร้างศักยภาพเขาและให้เขาลุกขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้ววันหลังไม่ต้องช่วยอีก
อืม
นะฮะมันจะได้ไม่เป็นภาระสังคมภาระสังคมควรจะเป็นภาระที่ช่วยอย่างเช่นคนพิการคนที่ไม่มีปัญญาคนแก่คนพวกนี้ต้องใช้สังคมสงเคราะห์
อ่าครับ
นะฮะแต่ว่าก็ต้องสร้างระบบการตรวจสอบการระบบอะไรต่างๆที่ให้มันไปถึงมือของคนพวกนี้จริงๆ
ลงทะเบียน ครับ
อันนี้คือวิธีที่ผมอยากจะสนับสนุนว่าให้รัฐบาลเนี่ยกล้าทำในเรื่องพวกนี้เพราะรัฐบาลเคยพูดแล้วแต่ยังไม่เคยนำนโยบายนี้มาทำอย่างจริงๆจังๆ
ครับ
ครับ
ท่านครับเกษตรกรชาวนาสี่ล้านครัวเรือนก็อาจจะแยกหนึ่งล้านช่วยแบบหนึ่งอีกสามล้านที่เป็นนั่นต้องช่วยอีกแบบ
คือคือทั้งหมดคือช่วยช่วยคล้ายๆกันคือถ้าเป็นฐานเกษตรกรที่ร่ำรวยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คนร่ำรวยเราต้องช่วยอะไรเราไม่ต้องช่วยแล้ว
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติเราต้องการทั้งช่วยทั้งสี่ล้านคนสมมุตินะฮะ
ครับ
เราก็บอกว่าเกษตรกรแต่ละรายเนี่ยเราทุกรายทุกครัวเรือนเราจะช่วยไม่เกินสิบตัน
ครับ
เอาสิบตันมาจากไหนเราพบว่าเกษตรกรทั่วประเทศสี่ล้านครัวเรือนเนี่ย แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มีผลผลิตไม่เกินสิบตัน
ครับ
เป็นคนส่วนใหญ่และเป็นคนยากจนเพราะฉะนั้นคนถ้าเราช่วยคนจนสิบตันเราก็ช่วยคนรวยแค่สิบตันถ้าอย่างนี้ผมรับได้
ครับครับ
อย่าเกินนั้น
ครับ
นะฮะ
ครับครับ อาจารย์บอกว่า ข้อเสนออาจารย์ที่เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงประชาชนบอกควรเลิกแต่ในทางการเมืองมันมันเลิกยากไหมอาจารย์มันทำแบบนั้น
ในทางการเมืองเลิกยาก
คิดให้การเมืองด้วยเนี่ยมันเลิก
อันนี้ก็คือแสดงความด้อยพัฒนาของระบบการเมืองไทย
ครับ
ว่าระบบการเมืองไทยนั้นยังยังยังเป็นระบบที่ด้อยพัฒนา
ครับ
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าภาคประชาชนยังอ่อนแอ
ครับ
ในต่างประเทศนั้นถ้าภาคประชาชนเข้มแข็งแล้วแล้วเขารู้ว่ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินภาษีของเขาไปถลุงไปสร้างความเสียหายเขาจะลุกขึ้นมาแล้วบอกรัฐบาลแล้วเขาจะไม่เลือกรัฐบาลนั้นแต่ในระบบของเราเนี่ยภาคประชาชนก็อ่อนแอ
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
มันก็สะท้อนว่าระบบการเมืองแบบประชาธิปไตยของเรายังอ่อนแอ
ครับ
นะเราก็เลยเขาเราก็เลยยังคงดำเนินนโยบายที่สร้างความเสียหายซึ่งจะเป็นอันตราย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ให้ให้อาจารย์มองแบบนักรัฐศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดยกเลิกนโยบายนี้ จะสูญเสียคะแนนนิยมไหมฮะ
คือ สูญเสียคะแนนความนิยมเนี่ยส่วนหนึ่งแต่รัฐบาลสามารถมีนโยบายอื่นเข้ามาทดแทน
ตัวแทนแบบคูปองแบบอาจารย์เสนอเมื่อกี้
ได้ ใช่แล้วก็เป็นนโยบายที่จะได้เสียง แทนที่จะหนึ่งล้านครัวเรือนได้เสียงสี่ล้านแต่ว่ารัฐบาลจะสูญเสียฐานคะแนนเสียงคือพวกโรงสี
ได้มากกว่า ครับ
ที่เป็นฐานการที่เป็นหัวคะแนนทางการเมือง
แต่ถึงแม้เป็นส่วนน้อยแต่มีพลังนะอาจารย์
รัฐบาลจะไม่ได้ เป็นแต่มีพลัง
ใช่ครับ
ตรงส่วนนั้นรัฐบาลสูญเสียแน่นอนซึ่งซึ่งในทางการเมืองรัฐบาลก็คงจะไปหาวิธีการวิธีอื่น
ครับ
ผมว่าควรจะหาวิธีอื่นแทนที่จะใช้วิธีนี้แล้วสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมข้าว
เพราะคะแนนนิยมก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากถ้าเกิดทำอีกแบบ
ใช่ตรงส่วนนั้นผมคิดว่าได้สี่ล้านแล้วก็ไม่พอไม่จำเป็นจะต้องอาศัยฐานโรงสีอีกแล้ว
ครับครับอาจารย์โกร่งบอกว่าถ้ายังเดินหน้าอาจจะทำให้รัฐบาลพังได้อาจารย์มองตรงกันไหม
ผมผมคิดว่าตรงกันแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์วีระพงศ์ที่ที่ยังยืดยึดมั่นในสิ่งที่อาจารย์วีระพงศ์เคยพูดมาแต่ไหนแต่ไร
ครับ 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 ครับ
แล้ว คนที่คนที่มาเป็นที่ปรึกษาแล้วทางให้กับรัฐบาลเนี่ย แล้วก็ฉันใดฉันนั้นข้าราชการเองที่ทำงานในเรื่องพวกนี้ก็ต้องกล้าพูดความจริงกับรัฐบาล
ครับ
นะการพูดความจริงกันในสังคมเนี่ยนะฮะมันจะทำให้สังคมระบบประชาธิปไตยของเราพัฒนาขึ้นไป
ครับ
ครับ
อาจารย์มองปรากฏการณ์ตอนนี้คุณชายอุ๋ยก็ออกมาคัดค้าน ที ดี ไอ นี้ก็คัดค้านอาจารย์โกร่งก็คัดค้าน สำนักงบประมาณตอนนั้นก็ติดติงติงเหมือนกันว่าจะมีผลต่อการประกันเรื่องของกระทรวงการคลังสภาพัฒน์ก็เตือนไป
ครับ
ปรากฏการณ์แบบนี้มันถือว่าไม่ไม่ปกตินะในแวดวงของนโยบาย
คือคือใช่ฮะอันนี้มันมันสะท้อนให้เห็นว่ามันมีฉันทามติในแวดวงของคนที่มีข้อมูลข่าวสารเต็มที่
ครับ ซึ่งเป็นกลางกันหมดเลย
เขาเขาเขารู้ว่ามันจะสร้างความเสียหายมากน้อยขนาดไหนมีอีกหลายคนนะฮะ
ครับ
ที่ที่เขาทำงานกับรัฐบาลแล้วเขาไม่กล้าพูด
ครับ
แต่เขาเขาไม่กล้าพูดโดยตรงแล้วเขาก็ฝากข้อมูลมาให้ทางเราเขาก็พูดกับเราว่ามันจะสร้างความเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ
มีคนที่หวังดีเยอะแต่ยังไม่กล้าลุกขึ้นมาพูด
ครับ ครับ
ผมผมยังอยากจะหวังว่ามีสถาบันต่างๆกล้าลุกขึ้นมาพูดข้อเท็จจริงเรื่องพวกนี้มากขึ้นแล้วอันเนี้ยมันจะทำให้ประชาชนเริ่มตาสว่างประชาชนชาวนาก็จะเริ่มเห็นคนส่วนใหญ่เมื่อเริ่มเห็นมันจะต้องอาศัยระบบการเมืองฮะ
ครับ
ว่าว่าว่ากลุ่มชาวนาเนี่ยนะฮะกลุ่มโรงสีเองเนี่ยโรงสีชุมชนเนี่ยที่เขาจะ
ครับ
หมดธุรกิจเนี่ยเขาก็สูญเขาก็เดือดร้อนนะฮะ
ครับ ครับครับ
คนกลุ่มนี้จะลุกขึ้นมานะฮะ
ครับ ครับเห็นบอก
น่าจะลุกขึ้นมาไม่ใช่เป็นตัวบุคคลขึ้นมาพูดกับรัฐบาลเป็นเป็นในนามของสถาบัน
ครับ
แล้วมันจะมีน้ำหนักมากขึ้น
ครับอาจารย์มอง action ว่าจังหวะก้าวต่อไปของภาคประชาชนกับเรื่องนี้ยังไงดีฮะถึงจะหยุด
ก็คือหน้าที่ของสถาบันก็คือพยายามให้ข้อมูล
ครับ
กับที่เป็นผลกระทบทั้งบวกทั้งลบกับทุกฝ่าย
ครับ
นะฮะ ที่มากที่สุด นะฮะถ้ารัฐบาลอยากจะให้เราไปให้ข้อมูลก็ยินดี
ครับ
เร็วๆนี้ทางวุฒิสภาก็จะจัดงานจัดการสัมมนาเรื่องนี้
ครับ
เราก็ไปให้ข้อเท็จจริงกับฝ่ายทางการเมือง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็หวังว่าข้อเท็จจริงอันนี้เนี่ยเมื่อประชาชนเข้าใจมากขึ้นประชาชนก็จะมาลุกขึ้นมาบอกประชาบอกรัฐบาลบอกให้เปลี่ยนนโยบายเถอะผมคิดว่านี่คือวิถีทางประชาธิปไตย
ครับ ครับอาจารย์มองยังไงที่รัฐบาลมักมองว่า ที ดี ไอ เป็นฝ่ายตรงข้ามหรือว่าฝ่ายค้านนอกสภาของ
คือ
รัฐบาล
คือเผอิญเนี่ยเป็นเรื่องปกติฮะของของ
ครับ
นโยบายต่างๆเวลาที่อะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยหน้าที่ของเราก็จะต้องเป็นหน้าที่จะต้องเตือนสติสังคมเตือนสติรัฐบาลอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะฮะเราก็เราก็ทำตัวอย่างนั้นมาตลอดแต่ขณะเดียวกันก็ถามบอกว่าเราให้ข้อเสนอแนะไหม
ครับ ครับ
เวลาเราทำวิจัยทำอะไรต่างๆเราเป็นสถาบันที่ให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายต่อรัฐบาลมาตลอดเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รัฐบาลมองสองแง่
ครับ ครับ ครับ
ว่า เราติเพื่อก่อ
ครับ
ครับ
ซึ่งเราทำแบบนี้มาตลอด
มาตลอดเรายืนยันในวิธีทางนี้มาตลอดเวลาครับ
ครับการรวมกลุ่มของผู้ผลิตข้าวระดับโลกเพื่อที่จะตั้งแบบเหมือนโอเปกเป็นโอเล็กมันจะช่วยให้ราคาข้าวในแต่ละโลกปรับตัวขึ้นได้ไหมอาจารย์
อัน ครับอันนี้เป็นฝันความฝันของนักการเมืองในประเทศกำลังพัฒนาทุกประเทศ
ที่กำลังรวมตัวกันอยู่
นะฮะ รวมทั้งพ่อค้าบางคนที่อยากจะผูกขาด
นี่นายกจะเดินทางมาเวียดนามนะครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ในสมัยรัฐบาลทักษิณก็เคยทำภาคีประเทศผู้ส่งออกข้าวแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ในสมัยทศวรรษ สองพันห้าร้อยสิบ ประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายแหล่ก็พยายามรวมกลุ่มกันเพื่อจะลดปริมาณการผลิต แล้วก็ขึ้นราคาทองแดง
ครับ
น้ำมันนะฮะยางนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
สินค้าเกษตรทั้งหลายแหล่เป็นสินค้าขั้นปฐมแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จยกเว้นโอเปก
ครับ
นะฮะที่เป็นการผูกขาดเป็นการจำกัดการผลิตน้ำมัน
ครับ
ทีนี้ ทำไมโอเปกสำเร็จโอเรกไม่สำเร็จ
โอเล็ก ครับ
การรวมกลุ่มผู้ผู้ส่งออกข้าวจะไม่สำเร็จ มันมีข้อแตกต่างประการที่หนึ่งก็คือน้ำมันปลูกไม่ได้
ครับ
ข้าวปลูกได้ตลอดเวลา
ครับ
น้ำมันเก็บเอาไว้ในดินไม่เสียไม่เสื่อม
ข้าวเก็บไว้ข้างบน
แล้วมีราคาสูงขึ้นเพราะว่าน้ำมันมีจำนวนจำกัดความต้องการของตลาดเพิ่มขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
ราคาก็จะสูงขึ้นแต่ข้าวเก็บเอาไว้ในคลังนอกจากเสื่อมสภาพแล้วต้องเสียค่าดอกเบี้ยปีหนึ่งเบ็ดเสร็จเนี่ยค่าเสียหายเนี่ยปีหนึ่ง
ค่าดอกเบี้ย
สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า
ก็รวมดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วรวมดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่าความ
ค่าเสื่อมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วจะเอาราคาสูงขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง
ครับ
ลำบากมากแล้วอันนี้อันที่หนึ่งอันต่อไปถ้ารวมตัวกันสำเร็จ ราคาสูงขึ้นเกิดอะไรขึ้นชาวนาทั่วโลกแห่กันมาปลูกข้าวมากขึ้นราคาก็จะตก
ครับ ครับ
แล้วมีรัฐบาลหน้าไหนที่จะสามารถไปบังคับให้ชาวนาลดการผลิตข้าวลงได้
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยไม่มีทางเลย
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วพอราคาสูง พ่อค้าในประเทศต่างๆแอบไปตัดราคากัน
ครับ
นะฮะรัฐบาลจะไปห้ามตัดราคาได้ยังไงเมื่อห้ามตัดราคาไม่ได้เกิดอะไรขึ้นราคาก็จะตก
ครับ
เพราะฉะนั้นโอเรกก็จะพัง
ครับ
นะฮะการฮั้วกันในประเทศต่างๆในกลุ่มต่างๆเนี่ยพังมาแล้วก็เพราะเหตุนี้เพราะว่าตอนแรกประสบความสำเร็จลดการผลิตลงราคาสูงขึ้นพอราคาสูงขึ้นก็มีคนแอบไปตัดราคาขาย
ครับ
ราคาก็ตกแล้วก็เริ่มเพิ่มผลผลิตมากขึ้นราคาก็ตกหัวก็แตก
ครับ ครับ
ครับ
มันโอเล็กเกิดขึ้นไม่ได้ในมุมของอาจารย์
นะเกิดไม่ไม่มีทางเกิดฮะอย่าไปทำให้มันเสียเวลาเลยฮะผมว่าใช้ไอ้ไอ้เวลาของรัฐบาลค่าเงินค่าตั๋วเครื่องบินค่าประชุมค่าเบี้ยประชุมค่าอะไรต่างๆเนี่ยเอามาใช้เงินในการพัฒนาการวิจัยจะมีประโยชน์กว่าครับ
ครับ Business Talk วันนี้ต้องขอขอบคุณดรนิพนธ์ พัวพงศกรนะครับ เราได้มุมมองตลอดเกือบหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาได้เห็นว่าถ้ารัฐบาลยังเดินหน้าจำนำข้าวในมุมของดรนิพนธ์ก็คือว่าจะทำลายคุณภาพของข้าวไทยทั้งหมดทำลายคุณภาพข้าวหอมทำลายคุณภาพข้าวนึ่งนะครับเรื่องของทำลายผู้ส่งออกที่เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญในการส่งออกที่สะสมมาเป็นร้อยปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะเกิดอุตสาหกรรมการโกงอย่างเป็นระบบ สิ่งคำเตือนต่างๆตลอดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาจากดรนิพนธ์ พัวพงศกรนะครับอดีตประธาน ที ดี ไอ เป็นข้อคิดที่รัฐบาลควรเก็บไปคิดแล้วก็ตรึกตรองก่อนที่จะเดินหน้านโยบายจำนำข้าวต่อไปนะครับ